จิต กับวิญญาณไม่เหมือนกันค่ะ
ก่อนอื่นปอต้องอธิบายก่อนว่าจิตกับวิญญาณคนละอย่างกันนะคะจิต ก็คือเกิดขึ้นแต่ละร่างเหมือนคุณมีหัวใจดวงใหม่นะเหมือนคุณมีความคิดใหม่จิตกับวิญญาณนั้นต่างกันนะคะจิตนั้นเป็นการเกิดขึ้นใหม่ในแต่ละร่างแต่ละชาตินะคะซึ่งถ้าสมมุติเรามีชีวิตเกิดมาแล้ว21ชาตินั่นหมายความว่าเรามีมาแล้ว21จิตนะ แล้วก็ถ้าวิญญาณก็หมายถึงพลังงานเกี่ยวกับความรู้สึก ที่เป็นตัววิญญาณคือเราคือวิญญาณวิญญาณเนี่ยไม่เคยดับนะจิตจะมีเกิดดับนะเกิดร่างใหม่ตายก็ดับนะแต่ว่าเขาคำว่าดับเนี่ยคือดับไปจากร่างนั้นแต่ไม่ได้หายไปไหนยังอยู่ในสนามพลังงานยังอยู่ในจักรวาลนะเพราะฉะนั้นการจูนจิตโดยปกติแล้วมนุษย์ทั่วไปทำได้อยู่แล้วค่ะต่อให้ไม่อนุญาตหรืออะไรก็ตามนะคะแต่การที่เราอนุญาตและทำปลุกขึ้นมาเนี่ยมันสามารถจะดึงกลับมาใช้ได้ง่ายมากกว่า แต่วิญญาณเป็นสิ่งที่ไม่มีตายนะคือแบบร่างกายนี้เสียก็วิญญาณก็ออกจากร่างเปลี่ยนร่างนะก่อนตอนแรกก็อยู่อีกมิติหนึ่งจากนั้นก็เปลี่ยนร่างไปซึ่ง
สาเหตุที่เปารู้ว่า เราไม่ได้มีจิตแค่จิตเดียว คือประสบการณ์จริงค่ะครั้งหนึ่งในปี 2557 เปาเข้าใกล้ความตายนะและ จิตกำลังจะดับ วิญญาณกำลังจะออกจากร่าง และนาทีนั้นเกิดการรวมจิตเกิดขึ้นจากจิตทุกภพชาติค่ะเคยเห็นมาก่อนแล้วว่าตัวเองมีอดีตชาติอะไรบ้างแล้วก็เลยรู้ว่าจิตของมนุษย์เป็นอย่างนี้นี่เอง จากประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงที่เราเคยตายก่อนที่เราจะตายจริงคือเราตายไปแล้วเรากลับมานะคะใช้เวลาอยู่ในภวังค์ แห่งความจริงของจริงอยู่ประมาณเดือนกว่าๆและกลับมาได้และพัฒนาจิตจากที่จิตตกอย่างหนักนะคะ เกือบจะไม่กลับมาเป็นผู้เป็นคนนะคะแล้วก็กลับมาเป็นผู้เป็นคนได้แล้วก็ พัฒนาจิตให้เป็นจิตอัจฉริยะได้จนถึงทุกวันนี้นะคะและปอยังพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองยังไม่หยุดนะเปารู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุด เปาจึงเต็มใจค่ะที่จะบอกกับเพื่อนๆว่าความจริงจริงๆแล้วของมนุษย์ของเรานั้นคืออะไรมันจะมีสักกี่คนที่ว่าได้ตายก่อนที่ตายจริงและรู้ว่าอะไรคือความจริงกับชีวิตของมนุษย์เรานะคะใช่แล้วค่ะสิ่งที่เราควรจะพัฒนามากที่สุดในชีวิตของมนุษย์นั่นก็คือจิตวิญญาณของเราเอง เมื่อเราพัฒนาภายในภายนอกก็ถูกพัฒนาไปด้วย เมื่อภายในดีขึ้นภายนอกก็ดีขึ้นเช่นกันนั่นเองค่ะ